สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เราพาเพื่อนมาดูกิ่งกระโดงของผักหวานป่านะเพื่อนนะ ที่เราจะแนะนำไปว่า ให้เด็ดยอดเล็กๆออกให้เหลือไว้แค่กิ่งกระโดงนะจะได้ไม่ดึงสารอาหารจากต้นไปมากเกินไป เพื่อนๆก็เลยถามมาว่ากิ่งกระโดงเป็นยังไงเนาะ พามาดูกันนะทุกคนนะลักษณะของกิ่งกระโดงจะเป็นประมาณนี้เพื่อนนี่เป็นกิ่งใหญ่ ถ้าดูปุ๊บมันจะดูแบบอวบสุดในต้นใหญ่สุดในต้นอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีแขนง มีกิ่งเล็กๆแยกออกมาแบบนี้เนี่ยมีกิ่งเล็กแยกออกมา นี่เห็นไหมอันนี้เป็นกิ่งแบบนี้เอาออกได้เลย แต่ชุดนี้เรายังจะไม่เอาออกนะเพราะว่าเป็น ต้นที่ชำให้ลูกค้าเราจะ รอไปบอกให้ลูกค้าเอาออกเองนะเพื่อเป็นการเรียนรู้ด้วยเนาะ เพราะว่าชุดนี้200ต้นนี้เตรียมจัดส่งอุดรธานีนะคนนะ นี่ก็ชำเป็นหลายรุ่นนะคนรุ่นที่เพิ่งออกยอดก็มีเนาะ ประมาณนี้นี่คือเราจะเอาออกนะเพื่อนนะนี่กิ่งเล็กๆที่เราบอกขออนุญาตให้ต้นนี้เป็นตัวอย่างเพราะว่าเราจะบอกลูกค้าทุกคนว่า เอาแค่กิ่งกระโดงไว้ประมาณ 3-5 ยอดต่อต้น ที่เหลือให้เด็ดออกเพราะว่า จะทำให้ต้นแบก ใบหนักเกินไป แบกใบหนักเกินไปแล้วจะทำให้แบบว่าโตช้า เห็นไหม ใบเขาจะร่วงเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเพราะว่า เขาแบบ เขาดึงสารอาหารกันเยอะเกิน นี่เราเก็บออกมาแล้วนะ เก็บนี้ไปทานได้นะเพื่อนนะ <laughs> ถ้าหลายร้อยต้นคือไปทานได้เนี่ยเหมือนอย่างต้นเนี้ย เราก็เลือกแล้วอ๋อนี่กิ่งนี้แล้วกันเนาะนี่เป็นกระโดงเนี่ยเห็นไหมพอเขาแตกยอดเนี่ยเห็นไหม เราก็เอา กิ่งเล็กๆออกนี่ เหลือไว้ก่อน3 3นะ นี่ก็1 2 3อันนี้4ยังสวยอยู่เหลือไว้ 3-5 ยอดนั่นเพื่อนนะ ต่อต้นแค่นั้นอย่าให้เขาแบกเยอะถ้าเขาแบกเยอะกว่านี้ เขาจะไม่โตจะโตช้า นี่คือเบื้องต้นเลยนะ สำหรับคนที่จะดูแลผักหวานป่าจากกิ่งตอนเด้อ เห็นไหมมันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราก็อาจจะเก็บออกให้ลูกค้าแหละนี่เพราะมันดูเยอะเกินไปเห็นไหม นี่ตัวอย่างมันหลายยอดเกินไป มันหลายยอดเกินไปมันก็จะทำให้ กิ่งที่สมควรจะโตไม่โตเห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเด็ดออก นี่ให้กิ่งที่เขาสมควรจะโตให้เขาได้โตเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่โต มันก็จะแบบว่าเท่าๆกันไปทั้งต้นอะไรเงี้ย มันไม่ นี่มันถือเป็นการแบบทำให้ผักหวานไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรทุกคนนี่เหลือไว้ 3-5 ยอดอันนี้4ยอดโอเคประมาณนี้ นี่นะ การดูแลผักหวานว่าเนี่ยกิ่งกระโดงเนี่ยดูกันทุกคนเห็นไหมกิ่งที่แบบจะดูอวบๆขึ้นมากว่าเพื่อนแล้วก็ มีกิ่งแขนงแยกข้างๆนี่แบบนี้ ดูกันให้เป็นนะ ส่วนใครที่ รับกิ่งตอนไปแล้วชำแล้วเริ่มแตกแล้ว ยังสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยเพื่อนๆเด้อ